ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
พันตำรวจโทอัครพันธ์บัวสำลี รองผู้กำกับการจราจรสภ.เมืองนครสวรรค์ ประชุมเตรียมความพร้อมรับมือการจราจรช่วงปีใหม่ ตามสภาพการจราจรบนถนนสายเอเชีย ในเขตอำเภอเมืองนครสวรรค์ พบว่ามีรถยนต์เริ่มเข้าสู่ตัวเมืองนครสวรรค์ และมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาและเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยการจราจรบนท้องถนนมีรถปริมาณมากและเริ่มติดขัดแต่ยังลื่นไหลได้ต่อเนื่อง สภาพโดยรวมบนท้องถนนตามบริเวณจุดทางแยกทางร่วม โดยเฉพาะจุดที่ติดไฟแดง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์ได้มีการสับเปลี่ยนเวรในการดูแลการจราจรให้กับประชาชนที่จะเดินทางขึ้นภาคเหนือ พร้อมมีการประชาสัมพันธ์บอกเส้นทางต่างๆ ให้กับประชาชน สำหรับด้านความปลอดภัยทางถนน ทางจังหวัดนครสวรรค์ได้ทำการปิดกั้นจุดทางแยกทางร่วม และจุดกลับรถที่เสี่ยงเกิดอันตรายจากอุบัติเหตุ เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน พร้อมกับมีการตั้งจุดอำนวยความสะดวกบริการให้กับผู้ใช้ยานพาหนะ และนักท่องเที่ยวตามจุดต่างๆ ตลอดเส้นทาง 24 ชั่วโมง เพื่อความปลอดภัย และป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ด้านถนนสาย 117 แขวงการทางนครสวรรค์ที่ 1 ได้มีการประชาสัมพันธ์และติดป้ายแจ้งเตือน ในการหลีกเลี่ยง สืบเนื่องจากเส้นทางดังกล่าวมีการก่อสร้าง โดยแขวงทางหลวงที่ 1 จะมีการติดป้ายทางแยกและบอกเส้นทางหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางดังกล่าว